โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Muck นะครับผม part นี้ก็เป็น part ที่ 3 แล้วนะครับผมโอเคครับเราไปเริ่มกันเลยเอาไปหมวด Survival เหมือนเดิมนะ โอเค ไม่ต้องอธิบายอะไรละมันอธิบายทุกคลิปละเริ่มมาก็เอาเลย เหมือนเดิมนั่นแหละ โซนนู้นต้นไม้เขียวเยอะเราไปตรงนู้นดีกว่า ใครที่ยังไม่ดู part แรก part 2นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไปให้นะครับโอเคนะครับ เหมือนเดิมครับมาคนเดียวก็จะเงาเงาหน่อย เก็บผลไม้ไว้ก่อนสำคัญหมดสิ่งทุกอย่างโอ้โห5 โมงแล้วแป๊บเดียวใกล้จะค่ำแล้ว อะไรไว้ เราคาบอะไรได้บ้างวะ อันนี้ล็อกโอเค สร้างที่พักก่อน แป๊บหนึ่ง เริ่มกันเลย อ้าวผิด เฮ้ย ไม่เป็นไรมายังไงก็เอาอย่างนั้นแหละ โอเค โอเค <laughs> รูปแบบบ้านให้พ่อมึงสร้างเลยสัตว์แบบเนี้ย <laughs> เฮ้ย ยังซับซ้อนเฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนจะค่ำแล้ววะเรายังไม่มี ผลไม้หรือเลือดไว้ต่อสู้กับพวกมันเลยวะ เป็นไงเป็นกันวะโอ้โหแอปเปิลมีกี่ลูกวะน่ะโอ้โหมีแค่6 ลูกตายแล้วตายแล้วมันมาแล้ว ฮะ นี่ไงอีกลูกหนึ่ง โอ้ยเฮียหลบไม่ทันหลบไม่ทัน โยกครับ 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 เดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันเดี๋ยว เดี๋ยวเอ้ย มันต้องมี step มันต้องมี step ต้องมี step ครับ เฮ้ย เอานะฝั่งซ้ายฮึบ ฮึบเฮ้ย เฮ้ย จังหวะเราไม่ดีว่ะโยกถอดถอยไอ้สัตว์เฮ้ย เฮ้ยเป็นพังบ้านเราเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยมันโยนกระดูกว่ะเฮ้ยกูจะตายเดี๋ยว เหี้ย สว่างแล้ว เฮ้ยอะไรวะ stamina เหตุอันนี้เพิ่ม stamina ไม่เพิ่มเลือดไอสัตว์โหเยอะเกินไอ้เหี้ยเดี๋ยวคุยก่อนไอสัตว์จุกหลบข้างบนบ้านก่อน มึงไม่ตายวะ ตายสิไอสัตว์ รู้ว่าตัวเองด้วย โยกครับโยกครับ หลับไปดิไอสัตว์ นี่ยืนเหม่ออะไรยืนเหม่ออะไรฮะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย ยังยืนเออว่ะมึงเมาแสงแดดเหรอจิต้า เมาแสงแดดเหรอจิต้าเมาแสงแดดใช่ไหมเมาแสงแดดใช่ไหมเมาแสงแดดใช่ไหมเรียบร้อยไปดิเฮ้ยแต่กูกำลังจะตายไปไอ้สัตว์ แอปเปิลก่อนเลยไอ้สัตว์นี่ใกล้จะมืดไว้ด้วย5 โมงเย็นอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย อะไรวะนี่ไงเยอะเลยเห็ดแอปเปิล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  เฮ้ยดับเบิล เพิ่ม skill ในตัวเรา เราต้องเอาหินไปทำหม้อต้มวะเราต้องการอาหารวะต้องการเลือดอย่างแรงเลยแล้วเดินมามั่วแล้วบ้านอยู่ไหนวะเนี่ยเฮียโอเคเราเก็บ สะสมเสบียงไว้เยอะๆกันฉุกเฉินเนี่ยฉุกเฉินโอ้ตรงนี้แอปเปิลเพียบเลยวะ เฮ้ยมืดอีกแล้ววะ เฮ้ย เฮียมืดอีกแล้ว เฮ้ยอะไรวะ เลือดยังไม่เต็มเลยเฮียเอ้ย ว่าไม่พอแน่เลยวะเอาแล้วเฮ้ยมาแล้ววะ ฮะ อ่า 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 เป็นไงล่ะแต่จังหวะมึงได้แล้วโอเคเราจะเดินหาแล้วก็ จัดการมันด้วย หาแอปเปิลด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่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 อย่างที่คุยกันดิไอ้สัตว์เออ <laughs> เฮ้ยอะไรวะ วู้ เฮ้ยเกิดจุดดีป่ะสปาวเกิด บอกที่เอ้ย เฮ้ยต้นไม้กลางบ้านว่ะเฮ้ยเปิดมาโอ้ โหตังเพียบครับ แหม นี่มันต้องได้อย่างนี้สิ เปิดมาเจอกล่อง ให้ฟาร์มของโอ้โหเหรียญเหรียญเฮียอะไรล่ะเหรียญเพียบเลยสัตว์ วู้ มีตังเปิดกล่องเยอะแล้วไอสัตว์ เปิดเลย ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ย jetpack ทำยังไงวะ ทำให้เรากระโดดสูงหรือยังไง เดี๋ยวต้นไม้คาบขวดก่อนอันดับแรกเราต้องใจเย็น ใจเย็นไม่ได้ไอสัตว์ต้องรีบเลยเพราะอยู่คนเดียวได้นะ <laughs> ตรงนี้มีอาหารให้ฟาร์มเยอะเลยว่ะทำเตาก่อไฟเอาจัดการวัว สตูเนื้อ แล้วก็เอาตรงนี้เลยเอาเรามีอยู่นี่แล้วเราจะคราฟทำเหี้ยอะไรไว้สัตว์เอาแล้วกันเอาสองกันแล้วกันนี่ก็ได้เหี้ยแล้วกูจะสร้างทำใหม่ทำควยเลยวะ เร็วๆเลยด่วนๆเลย5 โมงเย็นเลยสัตว์ ฟันหน่อยฟันหน่อยงัวลาย งัวลาย <laughs> งัว <laughs> ไม่ใช่วัวนะงัว ได้มา2 ชิ้น เราไปคาบเตาก่อนทำอาหารเฮ้ย คำอีกแล้ววะ <laughs> กูยัง ไม่ทำอะไรเลยวะไอสัตว์เฮ้ยเร็วๆๆๆๆเราต้องไปเอาเนื้ออีกเนื้ออีกเฮ้ยมันมีบ้านอีกหลังนึงว่ะอยู่นู่นว่ะเฮ้ยตรงมีของดีแน่ๆเลย นี่ไงขนมปังเยี่ยมเยี่ยมครับขอบคุณครับเยี่ยมเลยว่ะเดี๋ยวกำลังจะมืดไว้สัตว์เดี๋ยวกลับไปเอาเนื้อก่อนกูต้องมีอาหารเพื่อรับประทานพร้อมสู้ วู้ พร้อมเลยพร้อมเลย ซอมบี้อย่างนั้นเลย เฮ้ยขับแล้ว เฮ้ย อืม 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 หลบครับหลบเอ้ยหลบไม่ได้ว่ะเฮ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะเฮ้ยเรียบร้อยไปหนึ่งครับ เรียบร้อยไปสองครับ สามครับ เฮ้ย มาอีกเหรอ สองเหรอเฮ้ย เฮ้ยปุ๊บ หลบอ่ะ หลบแบบดิจิตอลครับ เรียบร้อย วันแรกก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะ <laughs> หมดยัง อ๋อหมดแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ตรงนู้น มา ฮึบเฮ้ยต้องหลบสิต้องหลบสิต้องหลบสิ อย่างนี้แหละ เรียบร้อย มาให้หมดทีเดียวเลยมา เรียบร้อยครับวูบ <laughs> หงายเงือบไปดิสัตว์ ฟาร์มเนื้อต่อน่าจะหมดแล้วนะ ซอมบี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมีอีกว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตัวอะไรวะเอา จ้า เอ้ย อะทีเดียว เฮ้ยกระต่ายโอ้เมื่อกี้วัดกันเลยนะเมื่อกี้ เต็มไปเลยเฮ้ยเสียงใครมาทำร้ายบ้านกูอะ ไหนเอ้ายังอีกเหรอโอ้โหทั้งสองตัว มาดิ โอ้โหโต๊ะครับ บ้านกูไปหมดไอ้เวน ทำอะไร ฮะทำอะไรฮะทำอะไร ฮะทำอะไรฮะ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวเราต้องสต็อก อาหารไว้เยอะเลยโอ้โหเมื่อกี้เกือบเลือดเหลือแค่6อ่ะเมื่อกี้ ตีตูดตีตูดนี่โอเคพอละ เฮ้ยขับแล้ววะ ขับแล้ววะ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย มาดิครับเอ้ย แม่งเอ้ยอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยกูจะตายไม่ดิ อ่า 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 อ่าเฮ้ย เฮ้ย มันเยอะว่ะมันเยอะว่ะ เฮ้ยมันเยอะว่ะ เยอะว่ะ หลบไม่ได้เลยว่ะหลบไม่ได้เลยว่ะโอเค ซ้ายโอ้ย เยอะอ่ะ เยอะเยอะแล้วเยอะแล้วไงอ่ะ เยอะแล้วไงอ่ะ เยอะแล้วไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะจริงว่ะ โอเคหลอกล่อให้มัน ตายไปแล้วตายไปแล้วเฮ้ยไปแล้วของฝั่งซ้ายไอ้เหี้ยเยอะจังวะเฮ้ยเยอะเยอะจังวะ เฮ้ยไอตัวนี้ตัวใหญ่เหรอ เออ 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 ตายไปดิ ตายไปดิ เฮ้ยเดี๋ยว เหี้ยเอ้ยถอยหลังไม่ได้ฝั่งบ้านกู มึงมาทำอะไรบ้านกูฮะ อ่ะ อ่ะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมมัน ไม่ดิไม่ดิเหี้ย เฮ้ยมันอยู่ไหนวะอยู่ข้างในเหรอเอ้า มึงอยู่ทางในตรงนี้เหรอมึงอยู่ตรงนี้เหรอ มาดิ ทีเดียวไอ้สัตว์โอ้โห พังกันหมดอาหารกูหมดแล้ว วัว ต้องการวัว ขอเยอะๆเลยขอเยอะๆเลย เรารอดวันที่2วันแล้วว่ะเยี่ยมว่ะดูดีว่ะวันที่3เราจะรอดไหม <laughs> เร็วๆสวยเดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อนนะช่วยได้เยอะเลยกล่องอะ25 บาท วู้ อ่ะมืดละ กูพร้อมเลยสัตว์มาเป็นไงไปกันด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล วิ่งใส่เลย เฮ้ยโอ้โหทำไมมันตีแรงจังวะ ทำไมตีแรงจังทำไมตีแรงจังทำไมตีแรงจัง ฮะทำไมตีแรงจังทำไมตีแรงจัง ฮะ ฮะ โยกอะโยกถอดถอยครับโยกถอดถอยครับ โยกถอดถอยครับ โยกถอดถอยครับโยกถอดถอยครับ จังหวะ เฮ้ยมันขึ้นอยู่กับจังหวะจริงๆว่ะ นี่ ถ้าจังหวะดีมันตีเราไม่ได้เลยแทบจะไม่โดน <laughs> ไม่โดนได้ไงวะ เลือดลด เลือดลดแล้ววะ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยววะเฮ้ย พังไปเลยบ้านกูสร้างใหม่ได้ไอสัตว์ ถ้ามาทีละตัวอย่างนี้สู้ได้อยู่ครับ น่าจะรอด ได้หลายวันอยู่ครับ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโดนว่ะเฮ้ยโดนแล้วว่ะเฮ้ยโดนแล้วว่ะเฮ้ยโดนแล้วว่ะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ เอ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่รู้กูจะโยกกับตัวไหนดีเฮีย <laughs> พี่วันที่3แต่ไปรอดวะ <laughs> โอเคครับผมกับเกม Muck กันนะก็จะประมาณนี้ก็มีแค่นี้จริงๆนะก็น่าจะจบไปแค่นี้แหละไม่ทำ part ต่อไปแล้วนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับเกม Muck นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ไปละ